สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะคะทุกคนวันรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ ทุกท่านแยกแต่ละรอบด้วยพี่น้องแยกรอบเช้ารอบบ่ายนะคะ แต่ว่า ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวัน เพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกท่านสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะทุกคนค่ะเราไปดูวันที่ 31 กรกฎาคมก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 31 กรกฎาคมนะคะจะให้เด่นรอบเช้า 8 และ 7 เด่นรอบบ่าย 3 และ 2 รอบเช้ามา 9 5 4 4 1 รอบเช้าหลุดนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหม4มา2เด้งแล้วค่ะพี่น้อง9หลุด9มาหลักร้อยนะคะ รอบบ่ายใจให้เด่น3และ2มา1 8 2 8 7พี่น้องเข้าคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน8 2 2 8 2 8นะคะพี่น้องเสียดายมากนะคะทุกคนคู่ตัวเด่นของรอบเช้ามาเข้ารอบบ่ายบางท่านก็น่าจะได้บางท่านก็น่าจะหลุดนะคะทุกท่านคะทีนี้เราไปต่อนะคะลุ้นต่อวันที่1วันที่1ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะถ้าชอบก็ตามได้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคู่ที่ใจจะหาจับคู่ให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้นะคะเป็นการหาคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนทุกท่านค่ะวันที่1นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่2และ1เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ25 24 20 29 21 26นะคะ1ค่ะทุกท่าน1 5 1 4 1 0 1 9 1 6 1 3นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่5และ4เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ52 51 55 50 58 57นะคะ4ค่ะพี่น้อง45 42 41 40 48 47นะคะทุกท่านประมาณนี้พี่น้อง ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่าน 2 1 5 4นะคะ25 24 21นะคะทุกท่าน1ค่ะ15 14 5กับ4รอบบ่ายนะคะ52 51 45 42 41นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย นะคะ FT ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่านทีนี้ใจจะให้เลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่นะคะวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนรอบละ3คู่หรือ4คู่นะคะทุกคนถ้าใจจำไม่ผิด2คู่หรือเปล่านะคะทุกคนค่อยมาดูนะคะทุกคนคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55สำหรับ5กับ0นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเรามาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ1เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น5 2 5 2 5 2 0นะคะทุกท่านติดคู่ตัวเด่น2552 1ค่ะ1510ติดคู่ตัวเด่น1551นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่านสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจหาความน่าจะเป็นไว้วางไว้ให้ก็แล้วแต่ FC ทุกท่านจะพิจารณาชอบนะคะชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกคนรอบบ่ายเด่นอยู่ที่5และ4เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น5550ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน4ค่ะ4540ติดคู่ตัวเด่น4554นะคะทุกท่านประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มักคู่ใดก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับน้ำเด้อพี่น้องเด้อค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่1สิงหาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคโชคมันหมานสุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ